รู้ไปหมดของเขาอาจารย์เบียร์เขาจะเหน็บฉันอีก
อืม เขาก็รู้ใช่น้อย
ตกลงอาจารย์ยิ่งเป็นสาย
อาจารย์เบียร์มีอะไร รับประทานที่เป็นน้ำแล้วก็ช่วยดูแลสุขภาพได้ไหมคะ
น้ำปานะ น้ำปานะ
มีทุกอย่างเลยเขาเตรียมไว้ให้หมด
เหรอ
อืม
อะไรอ่ะไหนบอกฉันหน่อยสิที่เดินดูอ่ะ
ก็มีข้าวยาคู
โชว์หน่อย
ฮะ
น้ำข้าวยาคู
ข้าวยาคู ข้าวยาคูแล้วก็พวกวิตามินต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
วิตามินได้
น้ำสกัดอะไรอย่างเงี้ย
อาจารย์ยิ่งไม่ห่วงหนูสองคนเลยเหรอคะห่วงแต่อาจารย์เบียร์เหรอคะ
ได้ ไม่ต้องห่วงเธอมีปัญญาเธอไม่ได้ทำอะไรหนักหนาสาหัสอย่างเขา ตามภาษาของธรรมะเดียนมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นศาสนาอื่นที่เดียนเรียนศาสนาเปรียบเทียบมานะ
อ้าว
พระเจ้าทรงนำ
อืม
อาจารย์เบียร์ทรงถูกบัญชาถูกเรียกใช้ ให้เป็นผู้กระทำการบางอย่างที่เป็นพระประสงค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นอาจารย์เบียร์ก็เลยจะต้องเหนื่อย แต่มันก็เป็นการวัดความอดทนวัดความรักความจริงใจที่มีต่อพุทธศาสนาถ้าอาจารย์เบียร์ทำได้อาจารย์เบียร์ก็จะบวชเป็นพระภิกษุที่พวกเราเลื่อมใสค่ะ
อืม อืม
อืม
แต่ก็ว่าส่วนหนึ่งก็อาจารย์เบียร์ก็เลือกเองอ่ะคือเลือกมาเลยว่าตั้งใจที่จะมาแบบ นะแบ่งปันธรรมะอย่างแท้จริงแล้วก็แบบเพียรมากจนสละเวลานอนน้อยด้วย
เขาตั้งใจยังไงเขาถึงมาค่อนขอดสอนผิดสอนถูกอุ้ยตายนี่ไม่ว่านะคะ
ระวังสลัดซับสับลักสลัดนะอาจารย์
เพราะว่าสอนผิดสอนถูก
อาจารย์ยิ่ง
ขอคำถามได้ไหม
อาจารย์ยิ่งศักดิ์ตั้งประเด็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์ตั้งประเด็นถามให้หน่อย
ผมขอถามก่อนเลยได้ไหมอาจารย์เบียร์
แล้วโยนให้แต่ละคนตอบ ได้ได้
นี่
ผมเนี่ยก็คือผมเห็นอาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นตัวอย่างนะว่าเวลาเรามาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องธรรมะเนี่ยสุดท้ายเราเหมือนเราเป็นเนื้อบนเขียงที่รอให้เขามาสับอ่ะทีเนี้ยผมเห็นอาจารย์เบียร์เป็นเป้าเนี่ยปกติผมก็คุยเรื่องของจิตวิทยาธรรมะบ้างอะไรแบบนี้ครับแต่สุดท้ายพอเจอเคสอาจารย์เบียร์เนี่ยผมเนี่ยต้องหนีไปอยู่ลัทธิเบคอนเนี่ย
อืม
เพราะว่าคือเราเจอคนที่หวง เขาเรียกอะไรอ่ะคือเข้าใจนะรักศาสนากลัวว่ามันจะเป็นประเด็นมันจะเป็นปมมันจะสอนผิดสอนถูกอะไรแบบเนี้ย
พื้นที่
มันทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ย ไม่กล้าที่จะมาเสวนาธรรมแล้วก็ไม่กล้าที่จะมาเป็น คือแม้แต่ มีความรู้ก็ไม่กล้าทีนี้อย่างผมเนี่ยผมก็บอกว่าเฮ้ยผมไม่ใช่พุทธแท้นะผมเป็นเบคอน อันเนี้ยมันสามารถทำได้ไหมอาจารย์มันจะกลายเป็นแบบเรามาสร้างลัทธิใหม่ไหมมันจะกลายเป็นแบบเอ๊ะเราไปชี้นำทางพุทธให้มันเบี่ยงเบนกลายเป็นไปโดนอีกเป้าหนึ่งหรือเปล่า
อืม
เนี่ยเขาก็หาว่าอาจารย์เบียร์กำลังจะสร้างลัทธิใหม่
ก็เนี่ยผมหนีพุทธไปเป็นเบคอนเนี่ย play for bacon นะเนี่ย
อยากบอกให้อาจารย์เบียร์รู้ว่าจริงๆแล้วพีเตอร์เขาเป็นคริสต์มาก่อน
ครับ
อ๋อ
ใช่แล้วเขาก็หันมาสนใจพุทธ
โอสาธุอนุโมทนา
ศึกษาจริงจังค่ะ
ครับ
ไม่จำเป็นจะเป็นศาสนาอะไรทุกศาสนาสอนให้คนเป็นคนดี
อาจารย์ก็เคยเป็นคริสต์มาก่อน
อืม
แล้วฉันก็จะบอกว่าสิ่งที่อาจารย์เบียร์เพียรพยายามทำนั้น
ใช่ถูกต้อง
คนที่ต้องมีหน้าที่ในการเผยแผ่ศาสนาอย่างจริงใจและโดยหน้าที่กลับไม่ทำแต่พอคนอื่นทำมาคอยมองไอ้นั่นผิดไอ้นี่ถูกแต่กูไม่ได้ทำแปลว่าอะไร
อืม
ไม่ทีนี้เด็กยุคใหม่
อันนี้คือสิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำ
เด็กรุ่นใหม่มันจะอยู่กันยังไงครับอาจารย์
ก็อยู่กันไปอย่างนี้แหละ จะไปอยู่ที่ไหนล่ะ
คือเด็กที่มีความสามารถที่จะสามารถมาพูดธรรมมาแนะนำธรรมมาพูดคุยเสวนาธรรมตอนนี้มันกลายเป็นแบบว่าอันนั้นผิดอันนี้ถูกอันนั้นสูงอันนี้ต่ำอันนี้ดำอันนี้ขาวอย่างเงี้ย
ไม่อายเด็กหรือไงคะไอ้ที่ออกมาขัดขวางแล้วออกมาโต้แย้งอ่ะ
อาจารย์หมายถึงใครครับพูด
โอเคถ้าผิดอาจารย์เบียร์เขาก็เป็นคนบอกแล้วถ้าเขาผิดเขายินดีเขารับฟัง
อาจารย์ยิ่งพูดชื่อเลยได้ไหมว่าใครคิดแบบนั้นครับ
ลืมไปแล้วเพราะไม่เคยเก็บใส่ในสมอง
ซื้อวิตามินให้อาจารย์ยิ่งด่วนเลยจะได้จำได้
ไม่ต้องมามีวิตามินเลยฉันมีสติอย่ายายตา ฉันจะ
ประเด็น
อาจารย์
บอกแบบนี้
ปัญหา
อาจารย์เบียร์
คนบางคนเกิดมาเนี่ยไม่เคยมองอะไรเป็นผ้าเต็มผืน
อืม
ผ้าสีขาวผืนใหญ่ใหญ่กูมองไม่เห็นเลยกว้างยาวเท่าไหร่กูมองไม่เห็นแต่มีจุดจุดจุดเดียวตรงกลางผ้าผืนเบ้อเร่อเบ้อร่าเสือกเห็น
อืม
ใครใคร
ใจจริง
นะคะเป็นสายตาที่เกิดมาเพื่อจะมองเห็นแต่ตำหนิ
ใคร อาจารย์พูดถึงใครครับ
อืม
ไหว้พระเยอะๆมันจะได้มองเห็นส่วนสะอาดสะอาดบ้าง
อาจารย์ยิ่งหมายถึงใครครับ
ลำพึงลำพันค่ะ
อะไร
อาจารย์ยิ่งเขาหิวอย่าเพิ่งไปยั่วเขาน่ะเตอร์
เดี๋ยวขอฟังอาจารย์เบียร์ตอบ
นี่เรา นี่เราจะ นี่เราจะคุยกันเพื่อให้เกิดประโยชน์หรือจะคุยกันให้คนทัวร์มันลงเราเนี่ย
ไม่เกิดประโยชน์อาจารย์คนชอบฟัง
อ๋อไม่ค่ะไม่ค่ะโอ๊ยจะมาลงได้ไงเราไม่ได้ด่าใครอาจารย์เบียร์อย่าไป
อ๋อโอเค
เราแค่คุยกันเองเท่านั้นเองอ่ะแต่เมื่อกี้เตอร์ถามอะไรอาจารย์ให้รบกวนอาจารย์ช่วยตอบด้วยค่ะ
กังวล
ใช่ก็
ประเด็น ประเด็นที่คุณปีเตอร์พูดเนี่ยอาจารย์ชอบมากที่บอกว่ามันเกิดการห
เนี่ย
อืม
วงแหนพิทักษ์รักษาพระศาสนาจนเกินเหตุเกินปัจจัย และไอ้ความหวงแหนเหล่าเนี้ยมันเป็นความหวงแหนที่พระศาสดาเนี่ยไม่ให้ทำด้วย เป็นความหวงแหนที่พระศาสดาไม่เคยสอนวิธีการในการรักษาพระศาสนาแบบนี้ วิธีการรักษาพระศาสนาที่ถูกต้องถ้าทุกคนเนี่ยมีเจตจำนงเจตนาในการเผยแผ่พระศาสนาพระองค์ทรงบอกชัดเจน ใครก็ตามที่มีหน้าที่ในการทรงธรรมทรงวินัยทรงบริการทรงแม่บททรงอรรถพยัญชนะเป็นพหูสูตร คล่องแคล่วในหลักธรรมหลักวินัยให้ขวนขวายในการบอกสอนเหล่าธรรมเหล่านั้นเพื่ออะไรเอาความจริงลบล้างความเห็นผิด เอาความจริงบอกสอนเพื่อกลบเกลื่อนความเห็นผิดดังนั้นเวลาเราในปัจจุบันวิธีการทำได้ดีที่สุดคืออะไรเวลามีคนพูดไม่ถูกต้องวิธีทำอะไรแก้
อืม
ให้ถูกต้องตามหลักธรรมไม่ใช่ไปด่าเขานะแต่ทุกวันนี้มันกลายเป็นไปด่าเขาเพื่อแก้แต่แก้ตามสันดานของตัวเองไม่ได้แก้ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า
อืม อืม
ซึ่งอาจารย์ชอบที่คุณปีเตอร์พูดว่ามันเป็นความหวงอ่ะเหมือนศาสนานี้เป็นของเขาเพียงคนเดียวเหมือนศาสนานี้เป็นของกลุ่มเขาเพียงกลุ่มเดียว
อืม
แล้วอย่างกรณีที่เรากำลังพูดถึงกันในบริบทของสังคมว่าเอ้ยการคุยกันในเรื่องศาสนาทุกวันนี้มีคนออกมาบอกสอนก็พูดผิดพูดถูกบ้างสลับกันไปซึ่งมันมีโอกาสในการพูดผิดแม้แต่พระพุทธเจ้ายังเคยพูดด้วยซ้ำว่าธรรมะเหล่านี้มันเป็นของละเอียดลึกซึ้งรอบคอบมันมีโอกาสพูดผิดพูดพลาดได้ แม้แต่การทรงจำของพระอรหันต์มีโอกาสในการจำผิดจำพลาดได้ไหมมีโอกาสในการจำผิดจำพลาดได้แต่สิ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับพระอรหันต์คืออริยสัจสี่ อันนี้พระอรหันต์ไม่พลาดอยู่แล้วเขามันจ้าแก่ใจเขาเพราะเขารู้แจ้งเห็นจริงหมดแล้วแต่ไอ้เรื่องหลักธรรมอื่นๆน่ะ
อืม อืม
ที่มันแบบโอ้โหมันมากมายพระไตรปิฎก45เล่มถ้าให้พระอรหันต์ไปจำหมดจำไม่หมดหรอกไม่มีทางจำได้หมดมันก็มีโอกาสในการจำผิดประวัติพระพุทธเจ้าเคยว่าแบบนี้มันก็อาจจะลืมไปบ้างสัญญามันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาแต่สิ่งที่จะไม่เสื่อมคือหลักความจริงในใจของพระอรหันต์เนี่ยจะไม่เสื่อมแต่ในปัจจุบันเนี่ยกลับกลายเป็นว่า
อืม
เราเอากฎหมายบ้านเมืองเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องกัน เราเอากฎหมายแล้วก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะพยายามจะผลักดันกฎหมายเนี่ยเพื่อปิดปากคนที่สอนธรรมะ สอนไม่เป็นไปตามตำรับตำราไม่เป็นไปตามที่เขาศึกษาเล่าเรียนมาเท่ากับว่าผิดกฎหมาย อันนี้อันตรายต่อพระศาสนามากอีกหน่อยเนี่ยคนจะเกิดความกลัวเพราะพูดอะไรปุ๊บเนี่ยไม่มีใครกล้าเพราะอะไรกลัวกฎหมายจะเล่นงานอาจารย์ถามพระวัดป่าวัดเขาจะอยู่ยังไงเพราะพระวัด
อืม
อืม
ป่าวัดเขาไม่เคยศึกษาเล่าเรียนกับปริญญากับอะไรแบบนี้มาแล้วพระวัดป่าวัดเขาจะสอนยังไงแต่พระวัดป่าวัดเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามหลักคำสอนพระเจ้าเป๊ะๆศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าอย่างเป๊ะๆแล้วมีภูมิอรรถภูมิธรรมอย่างเป๊ะๆด้วย แต่คนที่อ้างตัวเองว่าศึกษาตำรับตำราสอนไปสอนมีแต่ปริยัติไม่มีปฏิบัตินำสอนแต่ปริยัติแต่ตัวเองยังปฏิบัติไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม
คำถามคือหวงแหนในศาสนาพิทักษ์รักษาศาสนาทุกอย่างทำขวนขวายจริงแต่ประเด็นคือใครพูดอะไรผิดพลาดนิดหน่อยไม่ได้ฟาด ฟาดแล้วก็หาพวกเพื่อเห็นด้วยกับตนเองแล้วก็เอาพวกของตนเองเนี่ยไปช่วยกันด่าไอ้คนนี้ไปเกลียดไอ้คนนี้ช่วยกันแชร์เพื่อที่จะประกาศประจานไอ้คนเนี้ยให้ล่มจมด้วยการทำลายบุคคลเนี้ยให้ล้มลงไป แต่มันไม่ใช่ลักษณะที่คำสอนพระเจ้าสอนคือต้องตำหนิตีติงกันตามธรรมเรียกเขามาถามก่อนว่าจริงหรือไม่จริง อย่างอาจารย์พูดไปต่างๆนานาเนี่ยเคยถามอาจารย์สักคำหนึ่งไหมล่ะไม่เคยเขาเหล่านั้นไม่เคยถามอาจารย์สักคำว่าอาจารย์มีเจตจำนงเจตนาอะไรในการสอนแล้วสิ่งที่พูดไปเนี่ยอธิบายให้ฟังหน่อยว่าโดยละเอียดลึกซึ้งเนี่ยเรามีเจตนาในการจะอธิบายขยายความยังไงบ้างไม่ใช่ไปฟังเอาเพียงแต่การตัดคลิปสั้นๆซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยการเสพคอนเทนต์มันชอบอะไรสั้น
อืม
อืม
ๆแล้วชอบอะไรชอบตัดตอนด่าแต่ไม่ตัดตอนอธิบายขยายความ
อืม อืม
นี่แหละปัญหาของสังคมมันเลยทำให้เด็กเนี่ยทุกวันนี้เสพคอนเทนต์เร็วพอเราเสพคอนเทนต์เร็วปุ๊บเขาฟังคนพูดเยอะก็เข้าหัวเขาเขาก็เกลียดคนนั้นน่ะทั้งที่เขาไม่ได้รู้จักไอ้คนนั้นด้วยซ้ำ
อืม
เขาก็ไม่พอใจบุคคลนั้นทั้งที่เขาไม่เคยรู้จักไม่เคยเข้าไปเคยชินไม่เคยเข้าไปพูดคุยเนี่ยปัญหาสังคมเราในปัจจุบันโลกเราในปัจจุบันเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเป็นแบบนี้มากขึ้นอันนี้เนี่ยอันตรายอย่างยิ่ง
อืม จริง อาจารย์คะ ปีเตอร์ได้ยินยัง
ฟังอยู่ครับ
ตบปากตัวเอง3 ทีพูดผิดเห็นไหมหวงแหน มันไม่ใช่
เออ อะไรวะ
มันคือการกีดกันเนี่ย
กีดกันอ๋อ
อ๋อ
ปีเตอร์ใช้ภาษาไทยผิดนะยะฉัน
ตบปาก
จบภาษาไทยนี่ยะ
หนักกว่าเดิมอีกนะ
อาจารย์อาจารย์แล้วที่เตอร์เขาถามว่าอย่างเงี้ยเขาไปตั้งลัทธิเพราะความกลัวเนี่ย มันเป็นการผิดเพี้ยนไหมเป็นการที่เขาทำแบบเนี้ย
อะไร
คุณ
หลีกเลี่ยงเป็นลัทธิ
นะตั้งลัทธิ
ปีโต้
เขาจะเรียกตัวเองว่าลัทธิเบคอนอย่างเงี้ย
ไม่ได้ตั้งลัทธิ มันไม่ใช่ลัทธิลัทธิเนี่ยเขาต้องเป็นศาสดาคิดคำสอนของตัวเองลัทธิต้องมีเจ้าของศาสนา
อืม
แต่คำว่าเบคอนเนี่ยคือหลีกเลี่ยงเป็นการหลีกเลี่ยงคำเท่านั้นเองแต่เรา
อืม
อืม
ยังสอนหลักสัจจะความจริงเรายังสอนหลักธรรมะพุทธเจ้าแต่เราอาจจะไม่เอ่ยอ้างว่านี่คือศาสนาพุทธนี่คือหลักในพระไตรปิฎกเพราะมันไปแตะไม่ได้ไงเพราะแตะปุ๊บโดนกฎหมายแตะปุ๊บถ้าพูดผิดพลาดคลาดเคลื่อนนิดนึงโดนเล่นโดนด่าโดนพวกกลุ่มที่แบบบอกว่าตัวเองศึกษามาเนี่ยแต่ไม่สนใจเรื่องหลักการปฏิบัติไม่สนใจเรื่องหลักสัจจะความจริงเพราะฉะนั้นในตัวการตั้งไอ้ลัทธิแบบมันไม่ใช่ลัทธิอ่ะมันเป็นการตั้งกลุ่มขึ้นมาอย่างอาจารย์ตั้งกลุ่มคนตื่นธรรมอย่าง
อืม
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 คุณปีเตอร์ตั้งกลุ่มเบคอน
อืม
อืม
อย่างเงี้ยอย่างคุณตาตั้งกลุ่มอะไรนะกุนเชียงเหรอ
คุณเชียง
อย่างอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจจะตั้งกลุ่มอะไรอ่ะ
<laughs> ขาหมู
น้ำองุ่น
น้ำองุ่นอะไรอย่างเงี้ย อย่าคว้าขึ้นมากินนะคว้ากระโถนตีเลยนะ
ว้าย
<laughs>
งั้นฉันออกไปก่อนละกัน
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาขออาจารย์ไว้ก่อนแล้ววันนั้นอยู่สนามบินแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะขอเอาน้ำองุ่นมากิน
ว่า
อืม
ทำได้ไหมอย่างเงี้ย
ไม่คือฉันละอายแก่ใจมากฉันไม่ค่อยกล้าคุยไงเพราะฉันมีความรู้สึกฉันเป็นคนที่บกพร่อง
คุยได้
ศีลห้าฉันยังไม่ครบเลยตกเย็นบางวันแล้วฉันก็มีน้ำองุ่นฉันรู้ว่าฉันต้องพยายามเลิกฉันต้องทำตัวให้ดี ฉันก็พยายามอยู่
นี่ไงมีกัลยาณมิตรเยอะแยะเดี๋ยวค่อยๆเปลี่ยนไปเองอ่ะมีอาจารย์เบียร์เป็นกัลยาณมิตรอืม
ใช่ไงฉันก็คิดแบบนี้ แต่เมื่อกี้เนี่ยที่พูดกันนะบอกว่า
อืม
ความรู้สึกของอาจารย์กับกำลังมองว่าคุณจะคือคนเรามันมีอยู่สองแบบ
อืม
หนึ่งซ้ายสุดกับขวาสุด
อืม
รักมากศาสนาต้องเป็นไปตามแบบ2 บวก 2ต้องเป็น4 1 ครึ่งบวก2 ครึ่งกูก็ว่าไม่ใช่4 3 บวก
อืม
อืม
1กูก็หัวชนฝาว่าไม่ใช่ 4
อืม
อืม
แต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งอะไรก็ได้มึงยำๆมาเถอะเป็น4อีพวกนี้ก็ไร้ระเบียบ
อืม
อืม
ในเมื่อหลักของศาสนาก็เคยสอนไม่ใช่เหรอ
อืม
มัชฌิมาปฏิปทาทางสายกลางเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ทำไมอ่ะในเรื่องของความรู้สึกทางจิตมนุษย์เกิดมามีศรัทธามีบุญมีทุกสิ่งทุกอย่างไม่เท่าเทียมกันตามแต่บุญกรรมที่ทำมาและความเพียรพยายามในชาตินี้ภพนี้เท่าที่สมองความรับผิดชอบชั่วดีจะมี
อืม
โอกาสต้องให้เขาสิ
อืม
วันนี้ก็ทำไม่ครบพรุ่งนี้เขาก็ทำครบก็ได้
ใช่
คนนี้เป็นโจรอีก4-5 วันเขาเข้าใจได้เขาก็บวชเรียนได้ศึกษาธรรมะได้โอกาสเป็นสิ่งที่ควรให้ไหมคะโดยที่ไม่ต้องลงทุนเนี่ยมีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องหวงแหนศาสนาว่าจะต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ควรให้
อืม
ของบางอย่างโดยเฉพาะความหวั่นไหว เซนซิทีฟเปราะบางนุ่มละมุนของจิตมนุษย์นั้นเดียนมีความรู้สึกว่าไม่ต้องมีถูกกับไม่ต้องมีผิดได้ไหมคะมีเฟรมไว้
อืม
เหมือนวัวควายต้องวิ่งจะปล่อยสเปะสปะก็อีหาหลงฝูงสิ
อืม
เสือขย้ำมีคอกไว้กว้างๆมึงไม่ต้องเอาเข่งมาใส่แล้วจับกูเหมือนหมูกำลังจะเข้าโรงเชือดได้ป่ะ
อืม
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 อาเดมมีความรู้สึกว่าควรให้มีอิสระให้เกิดความสบายใจและทำให้คนมีความสุขในการปฏิบัติตนตามคำสอนค่ะ
ค่ะ
อืมสาธุ
อยาก จะเสริมอาจารย์ยิ่งศักดิ์นิดนึงว่าจริงๆแล้วอ่ะการมีกัลยาณมิตรเป็นสิ่งสำคัญนะคะอาจารย์ที่เราจะทำให้เราสู่มัชฌิมาปฏิปทาได้จริงหรือเปล่าก็คือกัลยาณมิตรเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าท่านเป็นกัลยาณมิตรที่ดีที่สุดเนาะอาจารย์เบียร์เนาะ
อืม
แล้วนอกจากนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเป็นพระอรหันต์ถ้าเราได้รู้จักหรือว่าได้เจอเราจะรู้เลยว่าท่าน การพูดคุยการแสดงธรรมเนี่ยมันมาจากข้างในจริงๆของการสื่อสารมันไม่ได้มาจากความจำไม่ได้มาจาก สิ่งที่ท่านเล่าเรียนหรือจดจำมาแต่มันมาจากการปฏิบัติสิ่งที่ท่านผ่านท่านละกิเลสอะไรได้บ้างแล้วท่านก็จะเอาคำเหล่านั้นมาพูดแบบตรงๆชัดๆไม่มีความเกรงกลัวในแบบกิเลสใดๆไม่เกรงกลัวต่อความชั่วใดๆท่านจะพูดแบบ
ใช่
ฉะฉานฉะเป็นฉะใช่ไหมอาจารย์เบียร์
ใช่
ฉันเห็นด้วยกับตาพูดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราอ่ะก่อนที่เราจะไป ตัดสินว่าใครเป็นยังไงอ่ะถามก่อนว่าแล้วตัวเราอ่ะศึกษาเรียนรู้เปิดใจเข้าถึงธรรมได้จริงๆมากน้อยแค่ไหนหรือยัง
เดี๋ยวจะพูดให้ฟังคนที่นะเรียนรู้เรื่องพุทธศาสนาชำนาญที่สุดในโลกใบนี้มีคนเดียวเท่านั้นคือพระพุทธเจ้า
ถ้าเรา ตกใจ ฉันตกใจ
ถูกต้อง
ส่วนคนอื่นไม่ต้องมาอวดตัวว่าเก่งกว่าใครเรียนว่าทุเรศค่ะ
ต้อง ถูกต้อง
พูดแรงไปไหมอ่ะพูดแรงไปเดียนขอโทษนะคะ
พูดไม่แรงแต่ตอนพูดอะตกใจมากอะ
วันนี้แรง แรงแรงแทนอาจารย์แรงแทนอาจารย์เลยวันนี้
ตรงไหมล่ะ
<laughs> ไม่หรอก
ตัวไปลงอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะ
เจอทีม <laughs> แต่ก่อนไม่อาจารย์เบียร์ไม่อยู่ก็กลางคืนตี 3ตี 4ยิ่งศักดิ์จะหลับอยู่แล้วนอน <laughs> เที่ยงคืนยิ่งศักดิ์ก็มานั่งคุยเมาส์ถึงอาจารย์เบียร์เนี่ยจะทำยังไงกันดีเป็นห่วงอาจารย์เบียร์จังเลยเนี่ย3 คนก็นั่ง
อเดนห่วงเพราะว่าตารู้ไหมอเดนเข้าใจว่าเดนไม่อยากไปเตือนอะไรอาจารย์เบียร์บางทีเดนก็มีความรู้สึกว่าเตือนเขาไม่ได้หรอกเขาเป็นคนตรงเขาเป็นคนแรงและเดนก็ไม่ได้มีบุญญาธิการศึกษาพระธรรมวินัยแก่กล้าถึงขนาดจะมีน้ำหนักในการพูดแต่ฉันก็ไม่สามารถแก้ไขอาจารย์เบียร์ได้ฉันก็ไปแก้ไขธรรมดา
อืม
FC เขา
อืม
ต้องไปบอกว่าเฮ้ยรักอาจารย์เบียร์มึงอย่าไปซี้ซั้วโยนคำถามให้เขาพอโยนไปเสร็จเขาเฟี้ยงออกมาเสร็จก็ทัวร์ลงเขามึงรักอาจารย์เบียร์มึงต้องถามคำถามที่มันสมควรมันไปถามให้เขาด่าอยู่เรื่อยอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันนี้ฉันคิดเองอาจารย์เบียร์อย่าโกรธนะคะหนูก็ไป
จริง
ไม่โกรธไม่โกรธ
พูดบ้านหนูเนี่ย
ได้เลยได้เลย
บางทีก็ไปถามคือคนเจตกรรมคือเจตนาใช่ไหมคะอาจารย์เบียร์ชอบพูดว่าเจตนาคืออะไรอาจารย์เบียร์ไม่รู้เหรอว่าอีบางคำถามนั้นมันมีเจตนาให้อาจารย์เสียเดียนถามหน่อยเถอะอาจารย์เบียร์เดียนถามตรงๆ
รู้แต่อาจารย์มีเจตนาในการตอบไง
อาจารย์จะช่วยแก้กิเลสใช่ไหม
คือ ถ้าเราไม่กระตุกสังคมบ้างเลยสังคมจะไม่มีวันดีขึ้นเลยที่ผ่านมาเนี่ยสังคมเนี่ยมันล่าแบบเนี้ย
อืม อืม
วิ่งเสมอต้นเสมอปลายในความเลวความชั่ว มันวิ่งอย่างเงี้ยแต่วันหนึ่งพอเวลามันเดินหน้าไปอ่ะอาจารย์มาเนี่ยกระโถนคุยยังเข้าไปเนี่ยมันหยุดไง
อืม
มันหยุดเลยมันหยุดคาอย่างเงี้ยมันไปต่อไม่ได้มันค้างอยู่อ่ะแต่มันก็จะมีพยายามคนดันไง
อืม
ดังนั้นหน้าที่เราในการคือกระแทกหรือกระตุกสังคมอย่างที่พระอาจารย์สมทบพูดอ่ะก็คือกระตุกสังคมอ่ะบางทีสังคมก็ต้องได้รับการกระตุกกระชากบ้างเหมือนเวลาเพื่อนเราอ่ะมันผีผามอ่ะมันจะกระโดดไปมันกำลังจะข้ามถนนอ่ะ
อืม
วิธีการอ่ะมันไม่ทันแล้วรถมันจะชนแล้ววิธีการทำอะไรคว้าคอเสื้อกระชากมันออกมาก่อน ไม่งั้นมันตายนะ ดังนั้นสังคมที่มันกำลังเป็นปัญหาอยู่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกระตุกแรงๆเพื่อให้เขาเนี่ยเห็นภาพตัวเองอย่างชัดเจนว่าเขากำลังมีปัญหา บางคนเนี่ยพูดเรียบๆลาบๆไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่พอเวลากระแทกเข้าไปทีหนึ่งรู้ตัวเลยเฮ้ยกูทำผิดมาตั้งนานไม่เคยรู้ตัวเลยแต่กระแทกเข้าไปทีหนึ่งคิดได้ เพราะบางคนไม่เคยยอมรับไม่โดนอะไรกระแทกไม่โดนอะไรกระตุกบ้างบางทีก็ไม่ดีขึ้นสาวกพุทธเจ้าเนี่ยไม่โดนกระตุกสักทีหนึ่งก็ไม่ดีขึ้นนะทะเลาะกันเลยโอ้โหพระพุทธเจ้าเนี่ยยืนออกมาเลยออกมายืนนะแล้วห้ามนะไม่ให้พระทะเลาะกันไม่หยุดนั่นพระพุทธเจ้าห้ามนะยังไม่ยอมหยุดเลยพระพุทธเจ้าเดินหนีเลยเดินหนีไปเมืองอื่นเลย
อืม
จนพระภิกษุสงฆ์รู้สึกผิดอ่ะ พระองค์ทรงทำรุนแรงมากนะในครั้งนั้นเดินหนีไปเลยเหมือนพระองค์โกรธนะถ้าหลายคนอ่านพระสูตรเนี่ยอาจจะคิดว่าพระพุทธเจ้าโกรธหรืองอนหรือน้อยใจหรือเดินหนีไปเลยทิ้งสาวกไปเลยอ่ะแต่พระองค์เตือนไม่ได้แล้วพระองค์จึงหนีวิเวกหลีกเล้นดีกว่าปัญหามันเยอะ แก้ไม่ได้ก็ต้องปล่อยเขาแก้กันเองจัดการกันเองเห็นไหมพระองค์ก็เดินหนีพระองค์ก็ใช้วิธีการกระตุกเหมือนกัน แล้วหลายครั้งพระองค์ก็กระตุกสาวกของพระองค์เอง อย่างภิกษุที่จะบินขึ้นไปเอาบาตร เพื่อแสดงอิทธิปาฏิหาริย์เพื่อให้ชาวเมืองเห็นน่ะ พอเวลาเห็นพระพุทธเจ้ากระตุกทีเดียวอ่ะแล้วไม่ได้กระตุกไม่ได้มีเจตจำนงในการ ตีพระภิกษุรูปนั้นรูปเดียวแต่ต้องการให้พระทั้งหมดเนี่ยรับรู้เรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะรูปนั้นรูปเดียว มันลักษณะภาษาภาษิตไทยคือตีวัวกระทบคาดอ่ะ คือตีทีเดียวให้ได้ทั้งหมดในหมู่คณะพระองค์จึงใช้วาจารุนแรงมากเธอกระทำแบบนี้เปรียบเหมือนสตรีโชว์ของลับหวังได้ทรัพย์ของคฤหัสถ์ โอ้โหถ้าเราโดนด่าแบบนี้เนี่ยจะทำหน้าทำตาจะทำพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยเหมือนโชว์ของลับตัวเองเพื่ออยากได้เงินได้ทองชาวบ้านเลยนะ หลายอย่างเนี่ยถ้าเราเปิดตำรับตำราดูเนี่ยพระพุทธเจ้าใช้คำหลายคำที่เขาแปลออกมาตามภาษาบาลีที่แปลออกมาหลายคำเนี่ยแรงมาก
อืม
ภิกษุชั่วภิกษุเลว อุปมาอุปไมยเปรียบเหมือนผ้าเปลือกปอใส่ก็เจ็บเนื้อเก็บตัวไม่มีความนุ่มไม่มีความสบายทำบุญกับพระเหล่านี้ก็ไม่เกิดอานิสงส์ใหญ่ไม่เกิดผลใหญ่ เนี่ยกระตุกแรงมากนะ แต่อาจารย์งงตรงที่ว่าทำไมไม่เคยมีใครเข้าไปสนใจกับเรื่องที่พระพุทธเจ้ากระตุกมัวแต่ไปสนใจกับอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเนี่ยมันกระตุกอ่ะมันกระตุกอย่างชัดเจนอย่างเงี้ย
อืม
มันบางทีมันก็ต้องมี
แล้วหมายถึงอาจารย์เบียร์รู้ไหมครับว่าคำถามบางคำถามเขาตั้งมาเพื่อให้อาจารย์ตอบแล้วเป็นเป้าของสังคม
ได้ทัวร์ลง
ในสำหรับบางโจทย์บางกลุ่ม
รู้อาจารย์รู้ หลายอย่างเนี่ยอาจารย์พิจารณาแล้วว่ามันเป็นประโยชน์ในการที่สังคมเนี่ยจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟัง หลายคนเนี่ยมันจั่วขึ้นมาเพื่อให้ทัวร์ลงเข้าใจแต่อาจารย์รู้อยู่แล้วว่าเมื่ออาจารย์พูดแบบนี้ทัวร์ต้องลงเป็นธรรมดาอย่างอาจารย์พูดเรื่องเทศกาลมีเหรอที่คนมันว่าและช่วงจังหวะเทศกาลนั้นเนี่ยอย่างคนเนี่ยจ้องแล้วว่าสงกรานต์อาจารย์จะพูดอะไร
อืม อืม อืม
เดี๋ยวมันก็จะมีคนถามเรื่องสงกรานต์อาจารย์ก็ตอบเพราะอาจารย์ตอบในมุมความจริงที่หลายคนเนี่ยเกิดมาตลอดทั้งชีวิตไม่มีโอกาสในการได้ยินมุมนี้ด้วยซ้ำแต่อาจารย์เนี่ยไม่ได้มีเจตนาในการพูดให้มันแตกต่างฉีกแหวกแนวออกไปเพื่อให้คนติดตามนะไม่ใช่แต่อาจารย์มีเจตนาในการพูดตามหลักสัจจะความจริง แต่หลายคนพูดความจริงใครฟังอ่ะไม่มีใครฟังแต่อาจารย์พูดความจริงคนฟังเพราะอะไรมันกระชาก
อืม อืม อืม
อาจจะกระชากทีเดียวไงอาจารย์ดึงลงมาทั้งยวงอ่ะ พอเรามาดึงลงมาทั้งยวงปุ๊บมันไม่แปลกที่จะกระเทือนอาจารย์เหมือนแบบว่าถือเข่งมาเนี่ยเขาให้ถือแล้วอาจารย์สาดให้อ่ะอาจารย์ไม่ได้เอาไปวางให้เฉยๆอาจารย์สาดให้มึงเอาไปอยากกินก็กินไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน
อืม อืม อืม
อย่างเงี้ยเหมือนอย่างเทศกาลที่มันเกิดขึ้นกำลังเป็นปัญหาเนี่ยถ้าคนเปิดใจในการรับฟังสักนิดหนึ่งเปิดใจคำว่าเปิดใจในการรับฟังคือฟังให้มันจบ และอย่าสนใจที่อาจารย์กำลังพูดมึงพูดกูหรือพูดเสียงดังโวยวายแวดแป๊ดเพื่อมาฟังเนื้ออาจเนื้อความเอาง่ายๆนะถ้าอาจารย์โกรธในการตอบคำถามจริงๆนะสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยมันจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมันจะเป็นไปตามอารมณ์ความพอใจอยากจะด่าใครก็ด่าละลาสาเสียเทเสียแต่ทุกอย่างถ้าคนจับประเด็นที่อาจารย์พูดทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีเหตุผลเหตุผลเหล่านั้นให้ตายก็เถียงอาจารย์ไม่ได้ ทั้งที่อาจารย์นั่งด่าอยู่นะแต่ไม่มีทางเถียงเลยทุกอย่างมันจะจริงไปหมดมันจะโดนไปหมดอาจารย์แค่ต้องการพยายามชี้เหตุปัจจัยเหล่านี้ให้คนเห็นหน้าที่พวกเราคืออะไรตั้งใจฟังพิจารณาใคร่ครวญตามดังนั้นอาจารย์เนี่ยพร้อมจะทัวร์ลงเพราะจะบอกอยู่แล้วว่าอาจารย์ทำงานพระศาสนาไม่มีทางทัวร์ไม่ลง
อืม
พระพุทธเจ้าเราอะโดนทัวร์ลงมาก่อนแล้ว
อืม
พระพุทธเจ้าเดินเข้าไปในสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเดินเข้าไปในสำนักเขาเลยนะ
อืมอืมอืม
เขากำลังโต้วาทะกันในสำนักพระองค์เนี่ยไปนั่งเลยนะนั่งเสร็จแล้วอยู่ตรงข้ามแล้วโต้วาทะกันเธอสอนอะไรฟาดกันฟันกัน
อืม
จนที่สุดผู้สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเถียงกันเถียงกันจนอาจารย์ของสำนักนั้นสู้ไม่ได้
อืม
อาจารย์ขอถวายตัวเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า
อืม
สาวก ตามหมดเลยทีนี้
อืม
อืม
พระพุทธเจ้าเราเคยสอนธรรมะในยุคแรกเราเข้าใจนะคนไม่เคยได้ยินได้ฟังหลักสัจจะความจริงมาก่อนพระพุทธเจ้าพูดปุ๊บ คนฟังเนี่ยมันแอนตี้เลยนะทันทีไอ้สมณะหัวโล้นไม่มีความเคารพต่อ
อืม
พวกสมณะพราหมณ์ที่ บวชมาก่อนเธออายุแค่นี้30 กว่าปีทำไมมาถือดีอวดดีในการที่ ไม่ยอมลุกรับกราบไหว้ ต่อพราหมณ์ที่บวชมาก่อน โอ้ยโดนว่าสมณะหัวล้มถือ กระเบื้องขอทานนะเที่ยวละลานชาวบ้านไม่มีความเคารพต่อศาสนาอื่นล้มล้างความเห็นความเชื่อของคนที่เขาทำตามกันมาล้มล้างประเพณีปู่ย่าตายายที่ทำตามกันมาพระพุทธเจ้าโดนมาหมดแล้ว
อืม
อืม
เขาด่าเขา เกลียดชังโดน เอาหอกเอาธนูยิงใส่
อืม
เพราะว่าขวางต่อผลประโยชน์ของคนในโลกโดนสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยเกลียดชังเพราะว่าขวางต่อผลประโยชน์ของเขาโดนจ้องจะทำลาย ตลอดเวลาโดนดูถูกเหยียด หยามสารพัดพระพุทธเจ้า โดนมาหมดแล้วไอ้อาจารย์โดนเนี่ยเล็กน้อยพระองค์เนี่ยโดนหนักกว่าเยอะแล้วพระองค์โดนเนี่ยแต่ละคนเนี่ยระดับหัวเท่านั้นนะ
อืมใช่
ที่ไม่ยอมเข้ารีดอ่ะแล้วดูอย่าง
นางจินจามานวิกาไงใช่ไหม
ใช่โดนใส่ร้ายอย่างเงี้ยโดนใส่ร้ายว่ามีหญิงคนหนึ่งมาได้หลับนอนกับพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเพราะว่าพระพุทธเจ้าขวางประโยชน์เยอะโดนใส่ร้ายเลย
อืม อืม อืม
พระมหากษัตริย์ในยุคนั้นเนี่ยถึงขั้นรวมตัวกันช่วยกันหาหลักฐานแล้วมันฆ่าปิดปากผู้หญิงคนนั้นเลยนะ
อื
เพื่อที่จะไม่ให้หาหลักฐานเจอในยุคนั้นน่ะแล้วพอเวลานั้นสุดท้ายแล้วพวกกษัตริย์มาช่วยกันตอนนั้นสืบข้อความสืบหาหลักฐานจนในที่สุดเนี่ยเปิดเผยออกมาได้ว่ามีคนเนี่ยมาใส่ร้ายป้ายสีพระองค์ด้วยคำไม่จริง
ม อืม อืม
อืม
เนี่ยจนในที่สุดใช่ก็เลยแบบความแดงออกมาพระองค์ก็ความจริงทนต่อการเพ่งพิสูจน์เพราะพระองค์ไม่ได้ทำในสิ่งนั้นอยู่แล้วจะกลัวต่อสิ่งใดพระองค์จึงไม่หวั่นไหวไม่โยกโครงต่อสิ่งเหล่านี้เพราะฉะนั้นบางอย่างเราต้องกล้าพูดถ้าเราไม่กล้าพูดแล้วเราจะเรียกตัวเองว่าเป็นรัตนะห้าได้ยังไงเราจะเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ยึดมั่นถือมั่นในหลักคำสอนคืออันมีพระพุทธธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งได้ยังไงเราจะเรียกตัวเองว่าเป็นพระอุสูตรเป็นผู้ที่กำลังเผยแผ่พระสัทธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ยังไง
มาจ้างหวาน อืม อืม อาจารย์ขอถามต่อนิดนึงเชื่อมกันคือพระพุทธเจ้าจะบอกเราจะขนาบเธอนะทั้งซ้ายทั้งขวาอย่างแบบเต็มที่แต่ว่าเวลาที่ท่านจะลงโทษกลายเป็นว่าท่านทำพรหมทัณฑ์คือไม่สนใจไปเลยนี่คือการลงโทษที่รุนแรงที่สุดในพระพุทธศาสนาที่ทำกับนายชนะอยากให้อาจารย์ขยายความให้ฟังหน่อยค่ะ
คือพระองค์เนี่ยทรงสอนเราตลอดเวลาให้แก้ไขที่ตัวเราเองเนาะ
อืม
พระองค์เนี่ยบอกว่าพระองค์เนี่ยจะชมเชยต่อคนที่ รู้จักตำหนิด้วยรู้จักสรรเสริญด้วยพระองค์ไม่ชมต่อคนที่ติอย่างเดียวไม่สรรเสริญเลยไม่ชมต่อคนที่สรรเสริญอย่างเดียวไม่ติเลยแต่พระองค์ทรงชมเชยต่อคนที่สรรเสริญด้วยตำหนิติติงด้วยดังนั้นพระองค์เนี่ยทรงตำหนิติติงตามกาลและเวลาแต่ในเมื่อสุดท้ายแล้วพระองค์มีเมตตาก็แล้วกรุณาก็แล้วมุทิตาก็แล้ว
อืม
ยังไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองอุเบกขาละกันวางเฉยเดินหลีกออกไปซะเพราะสอนไม่ได้อีกแล้วให้เขารู้ตัวเขาเองถ้าเขารู้ตัวเขาเองได้เขาย่อมทำคืนต่อธรรมได้ถ้าเขายังรู้ตัวเองไม่ได้ก็รับผลของวิบากกรรมของตัวเองต่อไปดังนั้นวิธีที่พระองค์ทรงทำที่สุดคือพระองค์เดินหลีกเลยไม่สนใจให้รู้ว่าพระองค์ไม่สอนแล้วอย่างพระองค์เนี่ยบอกว่าเวลาพระองค์สอนแกก็แล้วแต่เนี่ยพระองค์จะไม่ทรงทำกับบุคคลนั้นเนี่ยเหมือนช่างหม้อที่กำลังปั้นแต่งหม้อที่มันกำลังดิบอยู่มันก็จะมีความอ่อนยวบใช่ไหมก็ต้องประคับประคองไม่ให้มันเสียทรง แต่พระองค์บอกว่าพระองค์เนี่ยจะไม่ทำแบบนั้นจะไม่ประคับประคองแบบนั้นพระองค์จะขนาบเราแล้วจะขนาบเราอีกจะชี้โทษเราแล้วจะชี้โทษเราอีกไม่มีหยุดผู้ใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารผู้นั้นจะทนอยู่ได้ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่มีมรรคผลเป็นปลายทาง ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่เขาจะทนกับเหตุการณ์นั้นได้เสมอ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยใครก็ตามที่กำลังสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการที่จะขวางธรรมต่อต้านพระธรรมไม่ยอมปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรม สุดท้ายแล้วพระธรรมย่อมไม่รักษาเขาก็ไม่ต่างจากพระพุทธเจ้าเดินหนีเขาการที่เราเนี่ยในยุคปัจจุบันเราไม่มีพระพุทธเจ้าแต่ศาสดาสืบต่อเราคือพระธรรมคำสั่งสอนดังนั้นในปัจจุบันถ้าเราได้ยินได้ฟังธรรมมาจดจำได้หมดทุกอย่างเก่งสุดๆเลยสอบผ่านทุกอย่างทุกระดับชั้นมาแต่เราไม่สามารถนำธรรมนั้นมาปฏิบัติตามได้ ธรรมนั้นย่อมไม่รักษาเราธรรมนั้นย่อมเดินหลีกออกจากเราผลของการปฏิบัติการศึกษาตามธรรมนั้นย่อมเดินหนีจากเราไม่ต่างจากพระพุทธเจ้าเดินหนีในสมัยพุทธกาลเลยเพราะปริยัตินั้นจะเป็นปริยัติที่เป็นหมันเปล่าจะเป็นปริยัติที่เป็นงูพิษกลับมาฉกตัวเจ้าของเราเห็นมากมาในสังคมปัจจุบันว่าปริยัติกำลังย้อนกลับมาฉกเจ้าของเต็มไปหมดเลยทุกวันนี้ เพราะศึกษาอย่างเดียวแต่ไม่ลงมือปฏิบัติก็เลยวิ่งเพ่งโทษชาวบ้านวิ่งเยาะเย้ยคนอื่นยิ่งด่าทอต่อว่าเอาคนนั้นมาแขวนเอาคนนี้มาแขวนกำลังเจอในสังคมเต็มไปหมดเลยแต่ใครทนอยู่ได้ผู้นั้นแสดงว่าเขามีมรรคผลเป็นแก่นสาร
อืม
เออ ถูกต้องเป๊ะเป๊ะทุกอย่างแต่สิ่งที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์เจอเดียนขอปรึกษา
อืม อืม
ท่านผู้รู้ทั้งสามท่านว่าเดียนทำถูกหรือเปล่า
อืม
เดียนอยู่ๆเดียนก็ได้รับโทรศัพท์ รู้สึกยังไงว่าอาจารย์เบียร์เขาด่าว่าพวกเราไหว้เจ้า
อืม
เมืองงมงายไหว้เป็ดได้ไก่เตี่ยมก็ไม่มีทางได้กินหรอก ยิ่งศักดิ์บ้านมึงก็ไหว้
อืม
ฉันก็ กูไหว้เจ้ากูก็ไม่ได้คิดว่าพ่อแม่กูจะได้กินเนี่ย
อืม
เพราะฉันจะเล่าให้ฉันฟังฉันจะเล่าให้ทุกคนฟังว่าบ้านฉันน่ะทำไม
อืม อืม
ฉันมีความรู้สึกว่าฉันจะเลิกไหว้เจ้านานมากแล้วเพราะพ่อฉันเป็นคนจีนทันสมัย
อืม อืม
ตอนพ่อฉันเสียก็บอกไม่ต้องทำกงเต็กนะงมงายเดินข้ามไปข้ามมาข้ามสะพานไม่ต้องข้ามไปส่งหรอก เขาตายแล้ว
อืม
ฉันยังบอกว่า ทำไมพ่อกูคิดอะไรผ่าเหล่าผ่ากอคนจีนไม่มีเขาเป็นแบบพ่อกูนะพ่อกูเพี้ยนป่ะ
อืม
ตายแล้วไม่ต้องไปฝังนะเดี๋ยวเชงเม้งต้องไปเสียเวลา
อืม
อืม
พ่อฉันมาจากเมืองจีนพ่อฉันเสียตอนอายุ70กว่าพ่อฉันเสียไป30กว่าปีเธอคิดดูแล้วกันว่าพ่อฉันเป็นคนที่มีความคิดก้าวมาถึงยุคนี้อย่างไรว่าไม่ต้องฮวงซุยแพงที่ดินก็แพง
อืม อืม
ทุกปีก็ต้องไปเชงเม้งเดือดร้อน
อืม
พวกเราไม่เข้าใจพวกเราไม่ยอมรับความคิดของพ่อแต่เราก็ต้องทำตามพ่อสุขสวด3 วันญาติพี่น้องด่าฉันใหญ่เลยว่าตายพ่อมันเป็นคนจีนมาจากเมืองจีนเสื้อพื้นหมอนใบมือพ่อมาเผา
อืม อืม
ไฟจะลุกท่วมพ่อฉันก็นั่ง
อืมอืม
ฉันเป็นลูกคนโตฉันก็ต้องทำแม่ฉันก็ตาปิดๆแม่ฉันก็เป็นคนไทยนี่แม่ฉันเสียไปแล้วนะเขาก็บอกนี่ไงก็พ่ออีมาจากเมืองจีนแล้วไม่ได้เมียคนไทยห่วงนางแล้วนี่เอาพ่อไปเผา
อืม อ่า อืม
ฉันก็3 วันเผาโอ้คนแก่ที่ก็70กว่าศพยังไม่ทันจะนิ่มเลยมึงก็เผาสดๆเลยเหรอ
อืม
ฉันโดนหมดเลยนะหลังจากเผาพ่อเสร็จฉันเป็นคนไม่มีญาติพักใหญ่
อืม อืม
วันนี้ถ้าฉันไม่เป็นที่รู้จักคนก็คงไม่บอกมาว่าฉันเป็นญาติ
อืม
อันนี้ฉันพูดตรงๆ
อืม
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 แต่ฉันก็เฉยๆฉันไม่เคยโกรธใครเลยแต่ละครอบครัวย่อมมีวิถีและวัฒนธรรมที่เป็นของครอบครัวตนเอง
อืม อืม
เรารักพ่อพ่อสั่งแบบไหนฉันทำแบบนั้น
อืม อืม
แม่ฉันเพิ่งจากไป2 ปีกว่าเข้า3 ปีฉันเล่าให้ฟังฉันนั่งกินข้าวกันอยู่ฉันก็คุยกันนะ
อืม
บางบ้านเขาไหว้ไก่ KFC นะมึงเขาไม่ต้องเชือดและเสียเวลา แม่ฉันบอกไม่เอานะอย่าทำนะลูก
อืม
แม่เขาเลิกไหว้กันเยอะแยะแล้วนะอุ้ยอย่าสิ ตุดศาสตร์ยังไงก็คิดถึงฉันนะ เป็ดไก่ก็มาไหว้แล้วก็มานั่งกินข้าวกันแบบนี้นะ
อืม
ทุกวันเสาร์มากินข้าวกันนะ
อืม
อย่างน้อยก็คิดถึงฉันฉันชอบกินอะไรแกก็เอามากินแล้วกัน
อืม
แม่พูดแค่นี้ฉันก็มีความรู้สึกว่าแม่ไม่ได้สอนแม่ชอบกินเต้าเจี้ยวหลนฉันต้องใส่บาตรเต้าเจี้ยวหลนแล้วแม่ฉันได้กินไม่จริง
อืม อืม
ฉันไม่เชื่อ
อืม
แต่การกินเต้าเจี้ยวหลนการใส่บาตรหรือการทำอะไรก็ตาม ฉันคิดถึงแม่
อืมอืมใจอาจารย์
ฉันไม่ได้คิดว่าสิ่งที่ฉันใส่บาตรแม่ฉันจะต้องได้กินไม่ใช่แต่ฉันทำเพื่อความสุข
อืม อืม อืม
ทำเพื่อ จิต